ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เลิศอ๋อมาขึ้นผม หูหน้าขาวคูณ2ค่ะทุกคน รู้สึกเดือ หูรู้สึกหน้า bright ขึ้นเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ Sis นะคะ อยู่กับ VC จูนเหมือนเดิมค่ะทุกคน จูนจะมาแนะนำที่มาร์คหน้าค่ะ มาร์คตัวนี้เนี่ย คือเขาดังในต่างประเทศมากๆ ของ S Max นะคะ ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆ และเขาเป็นผู้ริเริ่มทำมาร์คตัวนี้ออกมาเป็นเจ้าแรก Made in USA นั่นเอง หลายๆ คนถ้าเข้าคลินิกนะคะ ก็จะเห็นว่าคลินิกที่นู่นที่นี่เขาใช้มาร์คตัวนี้ค่อนข้างเยอะราคานางก็แรงมากๆ กล่องละ 2,500 มาร์คได้ 3-4 ครั้งเท่านั้นเองค่ะทุกคน อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยดีท็อกผิวหน้า ลดอาการอักเสบ ลดผดผื่น ความมันส่วนเกิน กระชับรูขุมขน ผิวเรียบเนียนอะคนที่ไหนอะค่ะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยที่ดูอ่อนล้าดูสดใสขึ้นนั่นเอง ก็คือตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้าหมองคล้ำ หรือว่าหมองจากปัญหาสิวลุมเล้าที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยจูว่าตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ ต่อไปมาต่อกันที่น้องดาวเรือง จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย คงความชุ่มชื้น เร่งการผลิตเซลล์ใหม่ ลดการอุดตันของสิว ลดอาการอักเสบผิวเรียบเนียน แต่ว่าเรามีอีก choice หนึ่งนะคะ ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อย ก็คือมาร์คตัวนี้นะคะของ Skin Sense นะคะซองละ 60 บาท ซึ่งซองหนึ่งเนี่ยเขาสามารถใช้ได้แค่ครั้งหนึ่ง หมดแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ แต่ละตัวนะคะสรรพคุณของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างตัวนี้นะคะซองสีม่วงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดเชื้อแบคทีเรีย ลดอาการอักเสบ ล้างพิษสารเคมี ฟื้นฟูปลอบประโลมผิว จะช่วยคนที่เป็นสิวง่าย หรือว่าช่วงนี้เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย และจะบอกว่าแอบลองใช้ไปแล้ว ทุกคนดิฉันไม่แพ้เลย มาต่อกันที่สีเทากันบ้างนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้น ลดริ้วรอย ลดความหย่อนคล้อย ต่อต้านอนุมูลอิสระ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบอายุ 26-30 อัพขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ สีแดงน้องคนนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของเพิ่มความกระจ่างใส ต่อต้านอนุมูลอิสระ เติมความชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย อย่างตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบเอ๊ะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันหน้าหมองๆโดนเล่นของมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ก็แนะนำสูตรนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรสีเขียวจะช่วยลดอาการอักเสบ ฟื้นฟู ลดรอยแดง ช่วยลดการเกิดสิว ก็คือตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะสำหรับใครที่เป็นสิว โอเค เราก็พูดมากันก็เยอะแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวจูนจะมาร์คให้ดูทั้ง 2 แบบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่าง 2 ยี่ห้อนี้ ราคาก็ต่างแล้ว คุณภาพจะต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เป็นผู้หญิงมันก็เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เลิศ วันนี้งั้นจูนขอมาสเป็นสูตรนี้ละกันที่ช่วยในเรื่องของสิว เขาก็จะมาให้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะทุกคนนี่เป็นถ้วยกระดาษแบบนี้นะจ๊ะค่ะแล้วก็ช้อนแบบตวงน้ำนะคะ รวมถึงพายตักน้ำแบบนี้มาให้นะคะเขาก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เขาสามารถมาสได้ 3-4 ครั้ง ดังนั้นเราตัดแล้วใช่ไหมคะ อาจจะใช้แค่แบบครึ่งหนึ่งแล้วก็เก็บเอาไว้ครึ่งหนึ่งตัดตามรอยประเลย และเราก็จะใส่น้ำนี่ ไม้พายที่เขาให้มาคนลงไปเลย แล้วก็ตีให้น้ำกับผงมันเข้ากันนะคะ มันก็จะเกิดเป็นความแบบเจลลี่แบบนี้เห็นไหม ต่อไปนะคะเอาที่คาดผมเนี่ยคาดขึ้นไปก่อน โอเค เราก็จะใช้มาสก์ตัวนี้นะคะป้ายไปที่หน้าของเราเลย ก็เริ่มจากหน้าผากก่อน อุ๊ยกลิ่นหอมมาก I love หอมจริงทุกคนหอมแบบไม่จกตา แต่จริงป้าคือมาพวกเนี้ยจูนใช้น้ำอ่ะอุณหภูมิห้องเลยนะ แต่อีฉันก็คืองงเหมือนกันว่าทำไมเวลาที่มาร์กกับน้ำอันเนี้ยมันผสมกันแล้วมันเกิดเป็นความเย็นอะเย็นแบบเหมือนใช้น้ำเย็นมาราดอ้ายมันโดนตาฉัน โอ๊ยตายแล้ว ทุกคนคะก็คือตอนนี้ก็คือแอบเซ็งนิดนึงนะคะว่าทำไมมาร์คที่คนอื่นมาร์คแบบนี้นะคะ กับดิฉันมาร์คเอง อีหยังวะอีหยังวะให้มาร์คแห้งนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้มาร์คของจูนก็แห้งสนิทแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการลอกแผ่นมาสก์กันเลยดีกว่า นี่ดูสิ ค่ะ เฮ้ยทุกคนแต่กลิ่นมันหอมมากเลยอะสูตรเนี้ย สนุกมาก รู้สึกเดือ โอ๊ยมากินผม โหรู้สึกหน้า bright ขึ้นเลยอะก่อนที่จูนจะเริ่มมาสก์เนี่ยรู้สึกว่าหน้าของเรามีความแบบเหนื่อยล้า แล้วผิวไม่ได้แบบไม่ได้ฉ่ำแบบนี้แต่พอมาสก์เสร็จก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยดู bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้น แล้วก็รู้สึกผิวหน้าสะอาด มีความชุ่มชื้น มันสามารถลดอาการอักเสบของสิวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะทุกคนจูนรู้สึกว่ามาสก์ตัวนี้สมกับราคาสำหรับ Esthemax Mask ตัวนี้ก็คือให้ 10 คะแนนเต็มไม่หักเลยค่ะ งั้นต่อไปนะคะเดี๋ยวจูนจะมาเริ่มที่ Skin Sense กันเลยดีกว่า เอาเป็นสูตรตัวนี้ละกันเพิ่มความกระจ่างใสต่อต้านอนุมูลอิสระเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะซองสีแดงตัวนี้ อย่างตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีอุปกรณ์ใดๆมาให้ จูนก็เลยไปหาถ้วยพลาสติกแบบนี้มานะคะ แล้วเราก็จะเทมาสก์เนี่ยเทลงไปแบบนี้เลย และเราก็จะทำการเทน้ำ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะหุยจะรู้สึกว่าอันนี้จะต้องมาร์กสวย กลิ่นมีความแบบวิตามินซีอ่ะ เป็น feel แบบผลไม้แบบวิตามินซีอ่ะ ได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ไปจ้า ป้าบ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมาร์กดีอ่ะ ไม่ใช่อะไรมันคือเมื่อกี้อ่ะ จูนอ่ะใส่น้ำเยอะหรือเปล่า เหมือนหน้าฉันเป็นเคสแล้วฉันป้ายครีมไปที่หน้า
เหมือนแก้วมังกร
จริงๆแล้วอ่ะทุกคนเจลลี่มาร์คมันไม่ได้ยุ่งยากแบบที่คิดเลย สามารถมาร์กเองง่ายๆที่บ้าน หาเวลาให้ตัวเองสักแบบ 25 นาทีเหรียญเพื่อความสวยเพื่อแบบสุขภาพผิวหน้าที่ดีนะคะ เนี่ยเห็นป้าเสร็จแล้ว อันนี้ไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็รอวนไปค่ะประมาณ 15-20 นาทีนะคะ มาสก์ของจูนก็ให้มาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการลอกแผ่นมาสก์เจลลี่ออกมาเลยค่ะ หูหน้าขาวคูณ2ค่ะทุกคน ตอนนี้จูนก็มาร์กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มมากๆ รู้สึกได้ว่าผิวจูนเนี่ยมันกระชับขึ้น ส่วนเรื่องคุณภาพของ Skin Sense นะคะ เอาจริงให้ 10 เหมือนกัน เพราะว่ามันมาออกมาเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันแบบเราโอเคกับผิวหน้าของเราสำหรับเรื่อง quality เขาไม่ต่างกันเลยนะ แต่ว่าถ้าเจาะลึกลงไปหน่อยแล้วเนี่ย อาจจะต่างกันที่ตัวคุณสมบัติเขาอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ระหว่าง Skin Sense นะคะกับ Esther Max ก็เรื่องราคาใครชอบแบบไหน สบายใจที่จะซื้อแบบไหนก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ EP หน้าอยากให้จูนหาอะไรมาเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะที่ Facebook แล้วก็ YouTube ที่ WorkpointTODAY Play นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับ Sis EP หน้าสำหรับวันนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย